อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนเสื้อละบ่ลูก
เปลี่ยนเสื้อ จับมือนะจ้า จับมือนะจ้า โอ้ยมันติดมือ ยังแสบอยู่บ่ล่ะ ฮะยังแสบอยู่บ่ล่ะ แสบยังแสบอยู่บ่ เข้าแล้ว
น้องโดนไอ้น้ำจิ้มนะคะ
ไปเบิ่งคลิปเจ้าคู่มือ
นี่แม่ครับให้
ออกมาคนหลายๆแม่สิบ่ได้จับมือมันสิติดหมูบ่ได้
จ้าค่อยๆจับนะจ้า
ไปลูกอีหลากันนะ
ถ่ายรูปอีหลาด้วยถ่ายรูปอีหลาด้วยอีหลา ถ่ายให้ลูกด้วย อีหลาให้ลูก ตา
มาจับมือแม่พยาบาลนี่ เป้า ที
ละคนจ้าทีละคน
ถ่ายกับแม่ได้
อีหลาไทยเห็นไหมอีหลาไทยด้วยกันให้ลูก
มาหันแม่บอกให้ตีล่ะ
ถ่ายขึ้นมาเลยก็ได้ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ
สะดวกซ้ายขึ้นไปเลยจ้า สะดวกซ้ายขึ้นไปเลยจ้า
บ่ได้ไล่หลายมือหรอก
บ่
อันนี้ก็มั่วๆอยู่แต่เพิ่นก็ยังเบิ่งให้อยู่ก็ เพิ่นมาให้ลงนี่เนาะทางคลิป คลิปก็
โอเค
ผมมีหยังก็ไล่นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งได้ก็ ภาษาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจ
ชูสองนิ้วเอาให้สามนิ้วเลย
ใช่เลยนะจ๊ะ ให้มานี้
ครับก็มีเพจมาด้วยครับ เพจเฟซบุ๊กครับของ วงนี่แหละครับ ของ อำเภอนี่แหละครับ แล้วคนติดตาม ยังบ่หลาย ไล่ยูทูบ
ท้ายขึ้นไปเลยจ้ะ
เขาไปสอบหาเขาไปกดติดตามเขาไปถูกใจนะครับ
ซูมไปโลด
ปาโก้ครับปาโก้ลำเพลิน Official ครับ บางครั้งไลฟ์สดเฟซบุ๊กมันจะชัดกว่าช่อง
ไหลมาแล้วค่ะ ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ท้ายขึ้นไปได้แล้วค่ะเนี่ยน้องจะได้บอก
ไฟบีม เอาไปเบิ่งด้วยครับไฟบีมอยู่ ในคลิปผมพี่น้อง เพิ่มอีกสอง ขอบคุณครับกดให้ทุกคลิปจ้า
ให้พี่หมอนอิงถ่ายให้
ได้ครับ
เดี๋ยวนะลูกพี่อุ๋งอิงถ่ายรูปอยู่
FC หลายครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะลูกพี่เขาถ่ายรูปอยู่ลูก
มาถ่า หน้าเวที โชว์ใหม่ สตอรี่โชว์ใหม่
บอก วันนี้มีโชว์ใหม่นะคะ
ครับบัดนี้ อัดไว้มื้ออื่น
ต้องตามกฎเขาเนาะ
แม่นครับทางวงก็ยังมีผู้ใดผมบ่ทันให้ลง
แมนตามกฎกติกานะคะ
โอ้ออนซอนไฟบีมีน้องครับ
พูดนะแม่นบ่
เป็นจั่งใด แม่นครับ
โอ้สีเหลืองโอ้ได้กุหลาบแดง
มันยังพอเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องยังอยู่นำผมอยู่500คนอยู่
หารอยเปิด
บ่ได้ไล่นานแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวพี่เข้ามาลูก ใจเย็น
เบิ่งเอาพี่น้องศึกษาเอาบุญบ้านเฮา
หนูก็เดินไปสิลูกไปขอพี่เข้าไปเดินไปเข้าไป
บุญบ้านเฮา
อ่อนซ่อนเนาะ อ่อนซ่อนไหม
ซ่อนเขาดัง
แมนอ่อนซ่อนครับ คุณอ่ะ น้องแบบ
แม่นครับ
อ่อนซ่อนดีๆค่ะ
ผม
รักมีแต่คนรักน้องทั้งนั้นเลยนะคะดูดิ อ่อนซ่อนเนาะ
คลิปนี่เลยครับคลิปเข้าไปเบิ่งได้ครับคลิปไฟครับ ไฟบีมผม ลงไปแล้วครับเข้าไปเบิ่งย้อนหลังให้ผมหน่อยครับ
ลายย่าจับมือแน่ย่าจับมือแน่หญิง นี่ไงย่าจับมือแน่ลูก
โอ้มือหน่อยๆแหม่มือหน่อยๆอุ๋งอิ๋งคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
มาไล่300,000นะลูกแม่ มาไล่300,000นะลูก
ได้จับแล้วเห็นไหม เอ้ยได้จับแล้วใช่ไหม ได้จับแล้ว
ตามแม่ตามตามไป
ตามไปไปทั้งคุณอีกปาค่ะตามไปเลยจ้า
ตามเลย
ตามเลยตามเลย คุณน่ะ FC หลายค่ะ
ไม่ผู้หลอดไม่ได้จับเลย
ผู้สาวเอิญพยุนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ผู้สาวเอิญ FC หลายค่ะ อ่อนซ่อน อ่อนซ่อน FC ค่ะ
ไปแล้ว
FC หลายค่ะคำมันเต็มพื้นที่เลยค่ะ
1 ใน 300,000